สวัสดีค่ะ เนื่องจากทรายได้รับคำถามว่าจะเลเวลยังไงให้ไวๆ เพราะว่าอยากจะได้ของใน Battle Pass กันนะคะทรายก็เลยจะมาบอกวิธีการ AFK นะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เราสามารถยืนเฉยๆ แล้วก็ได้วันละ 10 เลเวลนะคะ สูงสุด 10 เลเวลต่อวัน โดยเราจะเล่นอยู่ 2 โหมดนะคะ โหมดหนึ่งเต็มเราก็ไปอีกโหมดหนึ่งต่อ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแล้วก็วิธีทำกันนะ ขอบคุณโดเนทจากคุณพัวพัฒน์จำนวน 6.32 บาท พร้อมกับโน้ตค่าเกมไอเทม ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะสำหรับกำลังใจ ถ้าหากคอนเทนต์ Fortnite ที่ทรายทำมีประโยชน์กับเพื่อน ๆ นะคะ ก็สามารถส่งกำลังใจให้กันผ่านช่องทาง True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ได้นะคะ บอกเงื่อนไขก่อนนิดนึงนะคะว่าโหมด lego แล้วก็โหมด Festival เนี่ยสามารถที่จะ AFK รับเลเวลได้สูงสุดวันละ 5 เวล แล้วมันก็จะ Reset Quota ทุก 2 ทุ่ม แปลว่าถ้าเกิดวันนั้นเพื่อนๆ AFK ไปจนหมดแล้ว แล้วมันก็เป็นเวลาสักประมาณเที่ยงแล้วกันนะคะ เพื่อนๆจะไม่สามารถได้ XP จาก 2 โหมดนี้อีกแล้ว เราก็จะต้องรอ 2 ทุ่มให้มัน Reset Quota แล้วก็ทำการไป AFK ใหม่นะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดหน่อยแต่สำหรับทรายว่าก็คุ้มถ้าเกิดว่ามีเวลาในการที่จะเปิดเครื่องหรือว่าเปิดมือถือเปิดอะไรทิ้งไว้ ย้ำอีกทีนะคะว่าเราจะไม่โดนแบนจากการใช้ 2 วิธีนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการเข้าเล่นเกมปกติ ยกเว้นว่าถ้าในอนาคตเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเราก็อาจจะไม่ได้ XP แค่นั้นเอง แต่ไม่โดนแบนแน่นอนนะ วิธีการไป AFK ในโหมด lego นะคะ ก็เพื่อนๆเลือกโหมด lego Fortnite นะคะ ถ้าใครไม่เห็นโหมดนี้เนี่ยให้เลื่อนลงมาเอา Scroll Mouse หรือว่าถ้าเป็นคอนโซลก็กดเลื่อนลงมาให้อยู่ตรงโหมดที่เขียนว่า By Epic ค่ะ แล้วก็เลื่อนหา Lego Fortnite กดจุดๆๆตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลือก Toggle Favorite เพราะว่าเราจะเซฟไว้เผื่อว่าเราจะมา AFK บ่อยๆนะคะ Toggle Favorite แล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปหัวใจค่ะ คราวหลังนะคะ กด 4 จุดตรงนี้ แล้วมันก็จะเจอง่ายๆค่ะ จะได้ไม่ต้องไปพยายามหานะคะ ก็มาเข้าที่ Lego Fortnite เลย เดี๋ยวทรายจะไปสอนตั้งค่าโลกค่ะ กด Select World มันจะโหลดแป๊บนึงนะ ทีนี้ให้สร้างโลกใหม่นะคะ create a new world กด create มันจะมีสล็อตที่ว่างๆอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็กด create มา เสร็จแล้วมันจะถามว่าให้เราเซฟช่องไหนก็เลือกมาสักช่องหนึ่งนะคะ สักช่องหนึ่งอันไหนก็ได้ New World Slot แล้วก็กด select ค่ะ ทีนี้ภาพหน้าปกเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเกมนะคะ ก็เลือกไว้เผื่อใครจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างของทรายก็เซิร์ฟนี้จะเอาเป็นรูปนี้ก็ได้นะคะ จริงๆทรายไม่แน่ใจว่า Survival กับ Sandbox อ่ะ มันให้ XP ต่างกันไหม แต่ว่าเราเลือกโหมด Survival ได้นะคะ คือแนะนำให้เลือก Survival ดีกว่า เพราะมันดูเหมือนว่าเราพยายามจะเอาชีวิตรอดเหมือนจะเล่น แต่ถ้าใครลอง test แล้วเลือกโหมด Sandbox แล้วมันสามารถใช้ได้เหมือนกันก็มาบอกกันได้นะคะ ก็ปรับตรงนี้เป็น Survival เลือกภาพสักอันหนึ่งเพื่อให้เราจำได้ว่าอันนี้เป็นโหมดสำหรับ AFK นะคะทรายก็จะเลือกเป็นที่รูปน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ seed number ไม่ต้องใส่นะคะ Enemy ปรับเป็น off Hunger off แล้วก็ Temperature off นะคะ Stamina ปรับเป็น on ไว้ แล้วก็ Elimination ปรับเป็น off Drop Inventory off แล้วก็ Friendly Creature on ไว้นะคะ Villager ก็ on ไว้อ่ะอธิบายอีกทีนึง Enemy ปรับเป็น off เพราะว่าไม่ให้มีศัตรู Hunger ค่าความหิวปรับเป็น off เพื่อจะได้ไม่ต้องหิวตาย Temperature อันนี้จะได้ไม่ต้องร้อนหนาวตายนะคะ แล้วก็ Stamina ทำให้เราวิ่งได้ Elimination เราจะไม่ตายนะคะ เราจะไม่ตายแล้วก็ Drop Inventory Upon Elimination อันนี้ก็ปรับเป็น off ไว้เผื่อเกิดตายขึ้นมานะคะ แต่จริงๆ มันไม่น่าตายได้นะ เสร็จแล้ว friendly creature อันนี้ก็เป็นพวกสัตว์ที่เป็นมิตรก็ปรับไว้ อันนี้จริงๆ ปรับไม่ปรับก็ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับเรานะคะ แล้วก็ villager เป็น on ไว้ จากนั้นก็กด start ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นว่าเป็นโลกใบที่เท่าไหร่ของเรา แล้วก็กดโอเค มันจะทำการสร้างโลกอยู่แป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ระหว่างสร้างโลกเนี่ยก็จะอธิบายนิดนึงว่าการไปทำแบบนี้นะคะ คือการยืนเฉยๆเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งค่าให้เราไม่ร้อนไม่หนาวไม่หิวไม่ตายแบบนี้แล้ว ดังนั้นก็สามารถเข้าไปแล้วก็เอาตัวทิ้งไว้ได้เลย จากนั้นก็ไปนอนไปอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ไม่โดนแบนชัวร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เหมือนกับว่าเราก็ได้เข้าไปเล่นจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎเกมเลย เราแค่ตั้งค่าห้องให้เราไม่ตายเท่านั้นเองค่ะ มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ โลกที่สร้างครั้งแรกอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการแบบค่อยๆ เจนนู่นเจนนี่มาทีละอย่างนะคะ เราใช้เวลาในการยืนโหมดเลโก้เนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งได้ 5 เลเวลนะคะ 3 ชั่วโมงครึ่งได้ 5 เลเวลก็ แค่นี้ค่ะ ทิ้งไว้ได้เลย แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าอยากทำสร้างบ้านสร้างเตียงสักนิดนึงก็ได้ แต่ว่า ใครจะไม่สร้างเลยก็ได้เหมือนกันของทรายก็ มีโลกที่ทรายเอาไว้ AFK เหมือนกันนะคะ ของทรายสร้างไว้แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นการสร้างตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยเรา เกิดมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะตั้งตัวไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หนาวก็ได้ จะเอาไปเดินตรงหิมะให้มันอยู่โซนหิมะสวยๆ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโลกที่เป็นของเลโก้ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ AFK ในโหมด เพลง โหมด Festival Main Stage ไซยังไม่ค่อยคุ้นกับชื่อโหมดนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาโหมดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น Festival Main Stage นะคะ เช่นเคยถ้าใครหาโหมดนี้ไม่เจอให้เลื่อนลงมาที่ By Epic แล้วก็ดูที่ตรงนี้นะคะ Festival Main Stage อย่าลืมกด Toggle Favorite เพื่อที่จะทำการ Save Map นี้ไว้นะคะ แล้วก็มันจะมาอยู่ใน My Library นะคะ กดที่สี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายบนนะคะ แล้วก็ดูตรง Favorite ก็จะเห็นว่ามันมี Main Stage กับ Jam Stage ดูให้ดีนะคะ ให้เลือกเป็น Main Stage ค่ะ กด Select เข้าไปนะคะ และตรงนี้ ให้ปรับเป็น no fill เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้า fill เนี่ยเราจะไปเจอคนอื่น ค่ะ แล้วก็ทำให้มัน AFK ไม่ได้ กด play เข้าไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการ AFK อีกเหมือนกัน เดี๋ยวทรายจะบอกจุดให้ อันนี้เราไม่ต้องไปปรับตั้งค่าอะไรมาก เพียงแค่เข้าไปยืนที่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็ได้วันละ 5 เวลสูงสุดเหมือนกันนะคะ โดยที่จะได้ 5 เวลยืนแค่ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ กำลังโหลดเข้าหน้า Main Stage นะคะ อันนี้ก็จะโหลดไวนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมาก เอาล่ะ มาตรงนี้ เกิดมาแล้วอะค่ะ ให้เพื่อนๆมาตรง Choose a Song แล้วก็กด Open Menu ค่ะ เท่านี้ค่ะ เลือกเพลงใส่ไว้สักเพลงหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย อันนี้ค่ะทิ้งไว้ได้เลย 3 ชั่วโมงครึ่งก็ได้ประมาณ 5 เลเวลเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้นก็ลองดูนะคะ ลองดูถ้าเกิดว่าอันไหนใช้ไม่ได้มีปัญหาลองมาบอกทรายได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เพื่อนๆเขาทดลองกันมาแล้ว ส่วนโหมดเลโก้เนี่ยทรายก็ไปทำมาแล้วเหมือนกัน ลองดูตอนนั้น 1 ชั่วโมงก็ประมาณสัก เวลนิดๆนะคะ ส่วน Main Stage อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครลองแล้วไม่ได้บอกนะ หรือว่ามันมีวิธีอื่นก็มาช่วยกันบอกได้ค่ะ ถ้าหากว่าคอนเทนต์ที่ทรายทำมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกช่อง ส่ง Super Thanks Super Sticker Super Chat ก็ได้นะคะ แล้วก็ทรายเนี่ย live stream ทุกวัน ยกเว้นวันที่ไม่มาก็ถ้าเกิดวันไหนมาจะประมาณทุ่มหนึ่งถึง สี่ทุ่มสิบห้า ไม่เกินนี้นะคะ มาเล่นด้วยกันได้ทรายยินดีเล่นกับทุกคนขอแค่ add ID มาก่อนนะคะ แล้วก็มาจอยให้ทันตอนที่ไลฟ์ ถ้าหากว่าใครที่กำลังมีปัญหากับ Fortnite ไม่เข้าใจตรงนั้นตรงนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้ทรายจะมาช่วยตอบนะคะ หรือว่าส่งคำถามมาที่เพจ Beauty and the Bed ใน Facebook ก็ได้เช่นกัน ขอให้เพื่อนๆเล่น Fortnite อย่างสนุกสนานนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ